สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านนะคะเข้าสู่คลิปที่แบบว่าวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นเลิศๆอีกแล้วจากบอยรถบ้านสาขาชะอำนั่นเองนะคะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่อยากจะออกรถโดยใช้เงินศูนย์บาทก็ได้หรือจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษตลอดอายุการสัญญาก็ได้เพียงแค่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะถือว่าดอกเบี้ยถูกที่สุดเลยในรถ second hand หรือว่ารถมือสองรถบ้านนั่นเองค่ะวันนี้น้องหมวดจะอัปเดตรถเก๋งสไตล์ซิตี้คนในเมืองใครที่แบบอยากได้รถเก๋งราคาเบาๆหลักแสนจับต้องได้ไม่น้อยค่ะต้องติดตามในคลิปนี้เลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าวันนี้มีรถคันไหนมาโชว์กันบ้างสีส้มๆแบบนี้ค่ะชุดก็สีส้มรถก็สีส้มลงจากรถมาเออน้องจะขวิดไหมคะ <laughs> คือต้องบอกอย่างนี้นะคะเป็นสียอดฮิตแล้วก็เป็นสีที่คนที่ชอบจริงๆถึงจะชื่นชอบเพราะว่ารถคันนี้เป็น Honda Jazz ค่ะรุ่นอะไรเอ่ย R อะไรเอ่ย อะไร อาร์ เอส นะคะนี่ค่ะโลโก้เห็นไหมเห็นชัดเจนเลยแล้วที่สำคัญค่ะโอ้โหสวยมากนะคะเริ่มต้นจากบริเวณด้านหน้าเลยก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะมีโลโก้ อาร์ เอส ให้ดูแล้วเนาะนี่เลยค่ะตรงเขาเรียกว่ากันชนด้านหน้าหรือว่ากระจังหน้าของเรามีการตกแต่งในเรื่องราวของลาย Kevlar ให้ด้วยสำหรับรถคันนี้ค่ะด้านหน้าก็จะมี Daytime Running Light ให้มีไฟตัดหมอกให้นะคะมีแค่ไฟตัดหมอกนะคะแต่ตัดใจจากบอยรถบ้านไม่ได้นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูภายนอกนะคะกันก่อนแล้วก็ไปชมบริเวณตอนหลังกันบ้างดีกว่าซึ่งในโซนของตอนหลังเนี่ยต้องบอกว่าใช้งานง่ายมากนี่มีโลโก้ชัดเจนนะคะนี่นะคะ โอ้โห แฮชแบ็กคันนี้คือมันเลิศมากตรงที่มันสามารถพับเบาะได้ด้วยแล้วขออนุญาตเปิดนิดนึงนะคะซื้อรถกับบอยรถบ้านคุณจะได้อะไหล่แม่แรงนะคะต่างๆนานาครบคันแน่นอนนะคะเห็นไหมเอ่ยเห็นไหม ให้ดูแบบเร็วๆก็คือใหม่เอี่ยมแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้แบบนี้เราจะต้องพับให้ดูไหมคะอ่ะโอเค คือแบบนี้เลยเขาเรียกว่าประมาณพับได้ราบไปกับพื้นเลยนะคะซึ่งหลายคนอาจจะเรียกว่า หกสิบ สี่สิบ นะคะแต่จริงๆแล้วมันคือราบไปกับพื้นเลยเนาะนะอย่างนี้เลยแล้วพับได้กี่ข้างได้สองข้างค่ะคุณผู้ชม ได้สองข้างพับไม่ยากนะคะอ่ะโอ้โหมันดีมากเหมาะสำหรับใครเอ่ยเหมาะสำหรับแม่ค้าพ่อค้า ลุงกำนันผู้ใหญ่บ้านได้หมดเลย <laughs> เพราะว่าอะไรนะไม่ใช่เอาไปทุกลูกบ้านนะเอาไปทุกของได้เยอะเนาะเวลาไปออกงานไปเที่ยวไปปาร์ตี้หรือไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยเนาะเปิดข้างหลังรถแล้วก็นั่งชิลๆได้เข้ามาแล้วคือสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คือรถของบอยรถบ้านเนี่ยมันสวยมากๆเลยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยข้างในสะอาดสะอ้านไม่มีริ้วมีรอยอะไรใดๆเลยนะคะซึ่งเจ้าของเดิมน่าจะแบบว่าโอ้โหดูแลดีมากนี่นะคะเป็นกุญแจรถสามารถเปิดปิดรีโมทอัตโนมัติตรงนี้และนี่ค่ะปุ่ม Engine Start Stop ค่ะ เป็นไงคะเนาะเดี๋ยวเราก็จะเปิดให้ดูแบบนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> จริงๆเราสามารถเบาบนพวงมาลัยได้ด้วยเนาะท่านผู้ชมคือมันเบาได้ทั้งบนพวงมาลัยนี่แล้วก็ที่บริเวณหน้าจอนั่นเองค่ะแล้วสิ่งหนึ่งค่ะที่คุณผู้ชายชอบในส่วนของ Honda อาร์ เอส คันนี้นอกจากโลโก้ Honda ที่น่าซื้อแล้วนะคะ <laughs> เรายังมีนี่เลยเป็น Paddle Shift ค่ะขับขี่สนุกมากยิ่งขึ้นและระบบ Cruise Control ค่ะให้คุณลูกค้าได้สัมผัสกันด้วยค่ะนี่คือภายในที่คุณจะได้รับอ่ะตัวนี้มันเป็นรุ่น อาร์ เอส มันจะมีการใช้เบาะที่มีการเดินเส้นด้ายสีส้มให้มัน matching กับตัวรถนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าภายในประมาณนี้เลยในเรื่องของความปลอดภัยของ Honda คือสูงปรี๊ดอยู่แล้วนะคะใครอยากได้คันนี้สีนี้รู้สึกว่าเหลือคันเดียวใช่ไหมคะเนาะเหลือคันเดียวเท่านั้นถามใครตอบเอง <laughs> เหลือคันเดียวเท่านั้นนะคะราคาถูกมากถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วละคุณราคาคันนี้เบามากค่ะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นอย่างที่บอกนะท่านผู้ชมค่ะอยากจะออกรถศูนย์บาทหรือว่าดอกเบี้ยพิเศษตลอดอายุการใช้งานนะคะอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ติดต่อมานะคะแต่แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูรถอีกหนึ่งรุ่นดีกว่าเหมาะสำหรับรถในเมืองคนในเมืองขับชิลๆมีแบบไฮบริดในตัวไปดูกันเลยดีกว่าว่ารุ่นอะไรค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าเราไม่ได้มีรถแค่ Honda Jazz คันเดียวค่ะรถขับขี่ในเมืองและพร้อมที่จะประหยัดน้ำมันไปกับคุณค่ะนี่เลยค่ะ Toyota นวัตกรรมแบบไฮบริดจาก Toyota CHR นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid รุ่นปี สองพันสิบแปด ค่ะตัวนี้เป็นตัว High นั่นเองหรือว่าตัว Top นะจ๊ะนี่น้อง Top ของเรา <laughs> ต้องบอกว่าคันนี้ค่ะราคาดีมากค่ะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นราคานี้นะคะบอกเลยว่าเน็ตเน็ตให้เลยและในเรื่องของการขับขี่การใช้งานค่ะเพิ่งขี่ไปได้แค่ประมาณขับไปได้แค่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน กิโลค่ะคุณ น้อยมากนะคะ คันนี้เนี่ยได้รับการยอมรับเลยว่าเป็นรถไฮบริดที่ดีของ Toyota หลายคนชอบมากเลย รถที่มีระบบไฮบริดนะคะ ซึ่งตอนนี้การันตีนะคะจากบอยรถบ้าน ซื้อกับเราไปเนี่ยมี warranty แบตเตอรี่ให้ ten year นะคะ warranty แบตเตอรี่ ten year หรือว่า สิบ ปีให้เลยค่ะอ่ะ พูดถึงไฮบริดกันแล้วมากมาย หลายคนดูยังไงเอ่ยว่าคันนี้เป็นไฮบริดนี่เลยค่ะ CHR คันนี้ค่ะมาพร้อมกับแสงสีฟ้าแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าแสงสีฟ้าตรงนี้ไม่มีเนาะมีอยู่ตรงบริเวณด้านข้าง แต่ตัวนี้เป็นโลโก้สีฟ้า ซึ่งจะมีในไฮบริดที่ทุกรุ่นแหละจะใช้สีฟ้าเป็นโลโก้อะสำหรับ Toyota CHR คันนี้คือภายนอกคือแบบนี้เลย ไฟเฟอร์กระจงหน้ากระจังหน้าคือเป็นลักษณะแบบคูเป้อะคุณใช่ไหมนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วค่ะ เรายังมีการเพิ่มลูกเล่นอีกมากมายภายในตัวรถ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปดูด้านหลังกันก่อนเลยนะคะ ด้านหลังตัวรถเป็นยังไงบ้างเอ่ยอะไรนี่เห็นไหมมีโลโก้สีฟ้าอีกแล้วนะคะ น้องไฮบริดของเราค่ะ อ่ะ Toyota CHR ข้างหลังค่ะ ก็สามารถพับเก็บเบาะได้เหมือนกัน สังเกตนะคะว่า รถของเขานี่ โอ้โห มีอย่างดีเลย เรามีให้ด้วยนะ เป็นเบาะนะคะ เป็น เป็นเบาะบุผ้าเรียบร้อย แล้วก็มีอารมณ์อะไหล่แม่แรง ให้ครบจบที่นี่ที่เดียวค่ะ ซื้อรถกับบอยรถบ้านนี่มันดีอย่างนี้เลย อ่ะ อันนี้คือการพับเบาะให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้สามารถถอดได้ปกติ ถ้าเกิดใครใช้รถก็น่าจะสัมผัสแล้วก็รู้จักอยู่แล้วในโซนนี้นะคะ ซึ่ง ซี เอช อาร์ คันนี้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเรามีกล้องให้ด้วย เราจะเห็นว่ามีกล้องข้างหลังตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คือเวลาคุณลูกค้าจะถอยจอดใดๆเนี่ยคือสะดวกสบายแน่นอนนะคะ แล้วก็รูปทรงเนี่ยคือโดดออกไปเลยจาก Toyota รุ่นเก่าๆนะคะ รุ่นนี้ขายดีจริงๆ แล้วคันนี้เป็นสีดำด้วยนะคะ เอาเป็นว่ายังไม่จุใจเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ อยากจะเปิดให้เธอดูมากเลย เพราะว่าคันนี้ด้านในคือเป๊ะปังอรังเวอร์ แต่ในขณะที่ถ่ายทำเนี่ยเราต้องปิดประตูเพราะว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะ safety เยอะ แต่ว่าก่อนที่จะปิดประตูดังปั้ง ขออนุญาตแนะนำตรงนี้นิดนึงค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่น high เนาะ รุ่น high หรือรุ่น top รุ่น top เนี่ยเขาจะมีตัวนี้ด้วยคุณ ในลูกเล่นของบริเวณด้านข้างนะคะ ทั้งสองด้านนะคะอ่ะมีการใช้ detail เล็กๆ ในการทำประตูตรงนี้บุให้มันสวยนะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ผ้านะคะ สามารถทำความสะอาดงานง่าย แล้วก็มีการปรับกระจกกระเจิกอะไรตรงนี้ได้หมดเลยเอาละค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วเข้ามาด้านในกันแล้วนะคะกุญแจเขาก็จะเป็นลักษณะแบบว่าเปิดกดใช้งานด้านหน้าออโต้ได้เป็นรีโมทนะคะโอเค เราเปิดตัวรถแล้วนะคะ ก็จะขึ้นโลโก้เป็น Toyota CHR นะคะ แบบนี้ ซึ่งต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดแล้วก็เสียงเบามากๆเลยเออตากล้องคะเปิดเปิดรถยังคะทำไมมันไม่ได้ยินเสียงเลยคะอ๋อรถเขาเบาเหรอคะอ๋อโอเครถไฮบริดมันเสียงเบามากอุ้ยดีจังถูกใจผู้ชายหลายคนเลยนะคะชอบหนีออกจากบ้านไปเที่ยวตอนสามสี่ทุ่มเนี่ยต้องซื้อคันนี้แล้วล่ะค่ะและสาวๆก็คงจะชอบเหมือนกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะสิ่งที่คุณจะได้ดิดิฉันต้องบอกงี้นะว่าคันนี้เขาค่อนข้างที่จะ safety ถ้าเกิดคุณเปิดประตูอยู่อะไรเนี่ยก็จะกดลำบากแต่ว่าทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าเกียร์ถอยหลังให้คุณดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ อ่ะมันมีกล้องโอ้เป็นกล้อง real time เลยคุณไม่ใช่กล้องแบบนู้นนะเป็น real time เลยมีเส้นกะระยะเลนให้ด้วยโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเข้าตัว P ก่อนนะคะสิ่งหนึ่งค่ะที่จะเห็นก็คือเป็นเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าซึ่งสาวๆนี่จะชอบมากปกติเมื่อก่อนก็คือจะเป็นดุ้นยาวๆแล้วก็งัดขึ้นใช่ไหมเป็นแบบว่าใหญ่ๆยาวๆแล้วก็งัดขึ้นคือ <laughs> ไม่ต้องละค่ะลูกสาวค่ะงัดเบาๆก็ได้นะคะซึ่งอ่าตรงนี้ ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วตรงกลางเนี่ยดิฉันชอบมากการดีไซน์ที่ล้ำสมัยค่ะ ซี เอช อาร์ นี่เขาออกแบบมาแบบโดดจาก Toyota รุ่นอื่นจริงๆนะที่วางแก้วอะไรเอ่ยเปิดขึ้นมาใส่ของได้เยอะมากนี่ใส่มือได้ครึ่งครึ่งหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ตรงกลางดีกว่ามันเป็น Air Duo Zone เนาะ แอร์ซ้ายขวาเปิดเนี่ยซ้ายขวาได้เลยเป็น Duo Zone ค่ะพร้อมกับหน้าจอค่ะนี่เชื่อมต่อ Apple CarPlay ต่างๆนานาได้ดู ดี วี ดี ได้บลูทูธได้จาก Toyota ของแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ และที่สำคัญลูกค้าถามว่ารถคันนี้โอ้โห ปกตินี่มันแบบเป็นคันแบบเป็นล้านเลยหรือเปล่า ใช่ค่ะ แต่ว่าเราขายในราคาคือแบบถูกมาหลายแสนบาทเลย แล้วก็ให้ออปชันที่เยอะขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะคือภายในนะคะที่เราอยากจะนำเสนอมากๆเบาะเบอร์เห็นแล้วเนาะเป็นหนังอยู่แล้ว เพราะว่ารถคันนี้จริงๆราคามันมันเป็นเฉียดล้านแล้วก็หลักล้านเลยทีเดียวนะคะ ตัวบริเวณด้านหน้าแผงคอนโซลค่ะ ก็จะเป็นหนังเลยนะคะ มีตัวเขาเรียกว่าอะไรตัว safety ในเรื่องของ แอร์แบ็กให้เรียบร้อยนะคะ เอาเป็นว่าสนใจอย่าลืมติดต่อสอบถามแล้วกันค่ะ วันนี้ไม่ได้มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปชมรถรุ่นอื่นๆอีกแล้วกันนะคะ ติดตามได้เลยค่ะ มาเลยค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
เอาละค่ะสำหรับใครที่บอกว่าฉันไม่ชอบเครื่องยนต์ไฮบริดไม่อยากจะดูแลรักษาเยอะนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ค่ะ เรายังมีอีกหนึ่งรุ่นที่ทาง Toyota อยากจะนำเสนอมากๆเลย เพราะว่ารุ่นนี้ก็ขายดีเป็นพิเศษแล้วก็เป็นปีใหม่ด้วยนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะในโฉมของรุ่น Toyota นะคะ Corolla Cross นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะบอกได้คำเดียวว่าไมล์น้อยมากค่ะ ใช้งานไปแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ เราจะสังเกตนะคะว่ารถ Toyota Corolla Cross คันนี้ค่ะ ไม่ใช่เครื่องยนต์ไฮบริดนะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด Sport หนึ่งจุดแปด นะคะ เครื่องยนต์แรงเลยนะคะ แต่ดีไซน์เนี่ยคือดูด้วยสายตาเปล่าๆเลยนะคะ กระจังหน้าเอ่ย ไฟหน้าเอ่ย มีความ matte และก็หรูหราอย่างลงตัวค่ะ นี่นะคะ ดูแค่รอบๆก็รู้แล้วว่ารถคันนี้โอ้มัน luxury มาก คนขับต้องแบบว่า rich man rich girl แน่นอนเลยค่ะ เอาเป็นว่าค่ะสีนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ ซึ่งสาวๆหนุ่มๆที่ถูกโฉลกกับสีนี้จะต้องซื้อแล้วล่ะ เราไปดูโฉบด้านหลังค่ะ ซึ่งเป็นห้องเก็บของเก็บสัมภาระสัมภาระนะคะ แต่หนูไม่เป็นสัมภาระใครนะคะ <laughs> เอาล่ะค่ะ คันนี้เปิดง่ายๆ สบายๆ มีกล้องมองหลังให้ด้วย ข้างหลังจะเป็นประมาณนี้เลย โอ้กลิ่นหอมมาก อุ้ยกลิ่นใหม่มาก สองพันยี่สิบเอ็ด คุณผู้ชม ใหม่แบบใหม่แกร็บนะคะ เอาเป็นว่าเนี่ยค่ะ เป็นโฉบข้างหลัง มีตัวแผงกั้นนะคะ แผงกั้นเป็นม่านบังตาอะไรแบบนี้ให้ด้วย วันไหนแบบว่าอยากจะนี่ได้ไหมดัมเบลดัมเบล <laughs> ลดน้ำหนัก รถคันนี้ติด top spender เลยว่าคุ้มค่า แล้วก็เป็นรุ่นที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ใน segment เดียวกันเนาะนะคะ ยังไงถ้าเกิดคุณคิดไม่ออกว่าจะซื้อคันไหนที่เป็น เอส ยู วี พับเบาะได้นู่นนั่นนี่ แล้วก็มันคุ้ม คันนี้เท่านั้นตอบโจทย์กับ Corolla Cross จาก Toyota หนึ่งจุดแปด นั่นเองค่ะสำหรับด้านในค่ะจะเน้นในเรื่องราวของการใช้งานโดยเฉพาะแต่จะเน้นฟังก์ชันที่มันหรูหรานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะคะ กุญแจรถคันนี้จะเป็นกุญแจแบบนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดค่ะต้องบอกว่าคันนี้โอ้โห เครื่องยนต์สปอร์ตมากเลยอุ๊ยนึกว่าจะขับอยู่บนสนามบุรีรัมย์นะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้เลยนะ พอนั่งปุ๊บรู้สึกอะไรรู้ไหมวันนี้อากาศร้อนนะคะ แล้วดิฉันก็ so hot มากนะคะ แต่พอนั่งแล้วดิฉันรู้สึก so cool โซคือก็มาก็คือเบาะเนี้ยมันจะเป็นเบาะที่มันมีรูระบายความร้อนนั่นเองนะคะ ซึ่งลูกค้าหลายคนชอบมาก เพราะว่าด้วยอากาศเมืองไทยนะคะเออสิบสอง เดือนนี่ก็คือร้อนไปแล้ว สิบ เดือนนะคะ ก็ต้องซื้อรถแบบนี้ค่ะไปพูดถึงนะคะ ภายในกันบ้างเรามีระบบ multifunction บนพวงมาลัยครบครันตรงนี้เป็นหนังเนาะอ่ะตรงนี้มี Cruise Control ให้มีโหมดปรับเปิดปิดระดับรุ่นระดับเสียงให้ ในเรื่องราวของฟังก์ชันตรงกลาง สิ่งหนึ่งค่ะที่คุณลูกค้าซื้อรถและชอบมากก็คือในเรื่องของ Entertainment ซึ่ง น้องหมาน่ารักมาก มันไม่ได้อะไรเนี่ย ตัวนี้มัน touch screen ได้ มันมาพร้อมกับหน้าจอเก้านิ้วค่ะคุณ มัน touch screen ได้แล้วสวยมาก ดิฉันลองเล่นแล้วเมื่อกี้ดิฉันชอบมากเลยฟังก์ชันเขา ทีนี้คันนี้เนี่ยเราก็อยากจะพาไปดูด้านหลังบ้างนะคะผู้โดยสารตอนหลังมันเป็นยังไง ตอนหน้าคือประมาณนี้เลยในเรื่องของ entertainment ต่างๆนานาเอ่ย ไปดูตอนหลังดีกว่า เพราะว่าดิฉันเนี่ยบางที ทำงานหนัก แล้วก็ต้องการพักผ่อน เปิดแอร์แล้วก็นอนในรถสักประมาณ สิบห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือทางด้านหลังเนี่ยมันก็ใหญ่อยู่นะ นี่ ได้เลยได้เลย ได้เลยนอนได้เบาะพับได้ด้วยอย่างที่บอกเมื่อกี้ ใหญ่ไหมยังเหลือ ยังเหลือที่นี่ให้เยอะเลย อ่ะ นี่ค่ะ และเวลาร้อนๆค่ะ เราก็สามารถผึ่งตรงนี้ได้ <laughs> หรือว่าตากแอร์ ผึ่งอะไรก่อน ตากแอร์ค่ะ สามารถตากแอร์เย็นฉ่ำได้ ไม่ต้องไปแย่งแอร์กับผู้โดยสารตอนหน้านะคะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้รับนะคะ รถจากบอยรถบ้าน คันนี้ค่ะ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด ทรงสปอร์ตนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กลิ่นใหม่ๆเลย อยากได้รีบจับรีบจอง เพราะว่าน่าจะมีคันเดียวนะคะ ที่เป็นสีแบบนี้ สไตล์นี้ ฟังก์ชันแบบนี้ไปดูอีกหนึ่งรุ่นดีกว่านะคะ ซึ่งเป็นรุ่นยอดฮิตมากๆเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งรุ่นนี่เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่า แม่มันสูงขึ้นมันใหญ่ขึ้นเหมาะกับผู้ชายที่มีความอยากได้ความคล่องตัวนะคะ พบกับคันนี้เลยค่ะ กับ Ford ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> มาในรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ถึง เจ็ด ที่นั่งนะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เห็นแล้วก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่นะคะ รุ่นนี้ขายดีมาก ๆ เลย และ Ford คันนี้ค่ะ ชื่อรุ่นของเขาก็คือ Ford Everest สามจุดสอง โฟร์ Wheel Titanium นะคะ ซึ่งคันนี้เป็นแบบ Premium Package เลยทีเดียวนะคะ ใครที่อยากจะได้ค่ะ บอกเลยว่าโฉมหน้ามีการเปลี่ยนใหม่ให้คุณนิดนึงนะคะ ในเรื่องของกระจังหน้าแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ ก็คือดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Everest Ford Everest เนี่ยพูดจริงๆนะ สเปคเขาค่อนข้างที่จะสูง สูง สูงมากเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยหลักๆ คือน้ำหวานจะพาทุกคนไปดูในเรื่องราวของสภาพของรถเท่านั้น แล้วก็ไปดูฟังก์ชันการใช้งานเบื้องต้น แต่เบื้องต้นขอบอกก่อนนะว่าราคารถคันนี้ยังมีคนตามหาอยู่ ซึ่งราคาห้างเนี่ยรู้สึกว่าอยู่เกือบ สอง ล้าน สอง ล้าน หลายคนบอกขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก แต่ถ้าเกิดคุณได้ซื้อกับบอยล่ะ คุณสามารถซื้อคันนี้ในราคาแค่ เก้าแสนห้าห หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณ เยี่ยมยอดนะคะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วมีดอกเบี้ยพิเศษถูกกว่าห้างอีก เมื่อกี้โฉมหน้ามีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแล้วอย่างที่บอกนะคะ เรามาดูตรงนี้ค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับจากบอยรถบ้านเวลาคุณซื้อรถทุกคัน คุณได้ของแถมไปเลย ฟรีๆ ปกติแม็กแบบนี้ยกสูงแบบนี้มันแพงมากเลย เหมาะเหมาะกับหนุ่มๆชัดๆเลยเนี่ยคันเนี้ย อุ้ยแม็กสวยมาก ดิฉันเดินผ่านนึกว่าแม็ก แม็กรถคันประมาณสิบล้านอะเออแม็กสวยจริงนะ เทียบกับขาฉันเนี่ยแม็กสวยกว่า แล้วไปดูข้างหลังกันค่ะนมปากีน้ำปะจิตตำปันปะ นี่ค่ะ มันสามารถเปิดกับกุญแจได้คือมันดีมากโอ้ยมันดีเหมาะสำหรับฉันมากเลย เปิดปิดแบบรีโมทออโต้นะคะ และยังไม่หมดเพียงแค่นี้ เมื่อกี้เราบอกไปในต้นคลิปว่าเป็น เจ็ด ที่นั่ง มันสามารถนั่งได้ถึง เจ็ด ที่นั่งจริงๆค่ะคุณผู้ชม แต่ความ automatic ของเขาคือแบบนี้เลย มันอัจฉริยะมากสามารถกดพับเบาะได้เลยนะคะ ทุกอย่างเป็นระบบกดแบบออโต้แบบนี้เลยค่ะ คือตรงเนี้ยลูกค้าหลายคนว่ามัน ตั้งเจ็ดที่นั่งแล้วแบบมันจะร้อนไหมนะ ต้องบอกว่าเรามีแอร์เป็นราวแอร์ค่ะ ให้ด้านบนนี้เลยอ่า นั่งหลังนั่งหน้านั่งกลางไม่ร้อนแน่นอนเนาะ คือประมาณนี้เบาะเบิกสภาพดีเยี่ยม พูดถึง Ford Everest นะคะ ก็เป็นรถที่หลายคนตามหาเมื่อกี้บอกว่ามันปิดได้ด้วยเนี่ยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดให้ดูด้วยนะคะอ่าได้ไหมเนี่ย มันปิดได้อ่า สาวๆหนุ่มๆก็คือชอบมากในเรื่องของสไตล์ฟังก์ชันนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่ากับเครื่องยนต์ สามจุดสอง ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมี โฟร์ wheel เนาะเป็น โฟร์ wheel ซึ่งขับขี่ได้ทุกๆพื้นถนน แต่สิ่งหนึ่งเข้ามาในตัวรถก็คือสะอาด ความสะอาดที่แบบ <laughs> โอ้โห สะอาดอะไม่รู้ว่าเป็นรถ second hand รถบ้านอะ คือคันนี้มีบันไดข้างให้มีโลโก้ Everest ให้ ซึ่งคันนี้เนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่ไฮไลท์ก็คืออะไรรู้ไหมตอบได้ไหม สิ่งหนึ่งไฮไลท์ของรถคันนี้ค่ะ มันมีหลังคาสลูปเดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดง่าย ฟังก์ชันอันดับแรกต้องเปิดม่านก่อน ม่านของเขาเนี่ยเปิดได้เต็มบานแล้วกดง่ายกดแค่ครั้งหนึ่งจะเซ็กอ่ารอบแรกรอบสองกดอีกครั้งหนึ่งแล้วแล้วถ้าเกิดจะเปิดกระจกละแม่ เปิดได้เหมือนกันนี่เป็นไงคะ ม่านของเขาแบบโอ้โหสุดปังเลยนะคะเปิดได้เต็มเต็ม เขาบอกว่าเป็น panoramic อ่ะเปิดได้แบบโอ้โหเต็มตาเต็มใจนอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชม ตรงหน้าจอของรถนะคะหรือเครื่องเล่น ดี วี ดี เราจะมีโหมดสัมผัสทัชสกรีนได้นะคะเยอะมากอันนี้เป็น Navigator อ่ะไปหน้า home แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ เบาะเบอร์ เอฟ เอ็ม auto ดูอุณหภูมิ navi ได้หมดนะ ปรับแอร์ในนี้ก็ได้นี่นะคะ ทีนี้เนี่ยฟังก์ชันอย่างที่บอกเมื่อกี้ชื่อรถเขามีคำว่า four wheel การขับขี่ four wheel ค่ะง่ายมากเพียงแค่คุณลูกค้าปรับโดยการหมุนอย่างเงี้ย auto แบบนี้เลยนะคะ หมุนได้เลย ซึ่งส่วนตัวและพิธีกรเนี่ยชอบพื้นผิวขรุขระอ่ะพื้นผิวขรุขระเป็นยังไงคะ สามารถที่จะ เลือกได้ว่าจะเอาพื้นผิวแบบไหนขับแบบใดตอนนี้อยู่บนถนนไหนนั่นเองนะคะ ยังไม่หมดใช่ไหมล่ะ ยังมีอีกลูกค้าคะเบาะเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะนี่เดี๋ยวปรับให้ดู เบาะเบาะไฟฟ้า เลื่อนได้ปรับได้ประมาณนี้เลย นี่ก็คือผู้โดยสารตอนที่สอง พูดไปมันมีสามตอนถูกไหมล่ะมันมีเจ็ดที่นั่งเนาะ มันมีสามตอนเจ็ดที่นั่ง นี่คือผู้โดยสารตอนสองแอร์อยู่ตรงไหน นี่ค่ะ แอร์มันสามารถปรับเองได้เลยด้านหลัง อยู่ข้างบนแต่ว่านี่มันคือเราปรับข้างหลังได้ไง เราปรับข้างหลังได้เองด้วยนะ คือไม่ต้องไปยุ่งกับข้างหน้าไง บางทีข้างหน้าเขาขับรถอยู่มานั่งปรับแอร์ให้ แหมขับให้แล้วก็ยังมาใช้งานอีกก็ทำเองบ้างอะไรแบบนี้คือคันนี้เหมาะ <laughs> เป็นรถครอบครัวนะคะ นี่ค่ะคือสเปครถเบื้องต้นและสภาพนะคะ ที่มัน ดิฉันบอกได้คำเดียวเลยว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเอารถห้างกับรถเราไปจอดเทียบกัน คุณดูไม่ออกหรอกค่ะว่ารถบอลรถบ้านคือรถ second hand นะคะ แล้วเงินหายไปเป็นล้าน เงินที่คุณไม่ต้องมาจ่ายคันนี้หายไปเป็นล้าน เป็นดิฉันจะซื้ออันนี้นะ แล้วก็เงินล้านไปทำธุรกิจต่อนะคะ เอาเป็นว่าใครสนใจค่ะ แม็กก็ฟรี แถมให้กระจังหน้ามีการเปลี่ยนโฉมใหม่ให้ทุกอย่างต่างๆ นานากับ Ford Everest คันนี้ค่ะนะคะ เป็นแพ็กเกจพรีเมียมนะคะ แล้วก็เป็นไทเทเนียมด้วยนะคะ สามจุดสอง four wheel ซึ่งถือว่าเป็น segment ขนาดใหญ่ เจ็ด ที่นั่งที่ราคาถูกที่สุดและผ่อนน้อยที่สุดจากบอยรถบ้านค่ะ วันนี้ฝากไว้ด้วยถ้าอยากดูรถคันนี้มาดูได้ที่บอยรถบ้านสาขาชะอำนะคะ เอาละค่ะนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูรถคันอื่นๆกันอีกบ้างนะคะ นอกจากรถที่เป็น city car หรือรถที่เป็นฟังก์ชัน Family Car แล้ว เรายังมีรถกระบะสุดเท่จากบอยรถบ้านสาขาชะอำอัปเดตกันในคลิปต่อไปติดตามชมนะคะ ไป